ทานไหมคะ น่าทานไหม นี่ดูสิดูสิ วันนี้ยายจะทำผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม สวัสดีค่ะ เที่ยงแล้ว วันนี้ยายจะทำผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม ให้ทานกลางวันกันนะคะไม่ยากลูกทำง่ายๆทำทานเองที่บ้าน จะตำสามเกลือนะคะ สามเกลือก็มีกระเทียม พริกไทย ด้วยรากผักชี เราจะเอาไปหมักหมู มันอร่อยที่หมูลูก มาอร่อยที่หมู ถ้าเราหมักหมูให้มัน นั่นแล้วมันจะอร่อยนุ่ม ทานอร่อยดี เปิดไฟ ไฟไม่ต้องแรงลูก ไฟกลางๆ แล้วก็เติมน้ำมัน น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าน้ำมันเยอะมันจะเลี่ยน ใส่กระเทียมสับ หอมยายก็ใส่เส้น ผัดให้เส้นมันนิ่ม แล้วก็ใส่หมู หมูที่เราหมักตะกี้เนี่ยลูก ผัดให้มันเหม็นขี้กระทะ <laughs> มันเหม็นขี้กะโหลขี้กระทะถึงจะอร่อย ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ชุ่มๆ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง พอเราหมักหมูเราใส่น้ำตาลแล้ว ใส่นิดเดียวพอ ซีอิ๊วหวานนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็ให้เหม็นขี้กระทะ มันจะอร่อย เอาใส่ผักนะคะ วันนี้ยายใส่กะหล่ำปลี ใส่ผักเยอะๆลูก ใส่ผักเยอะๆ ได้ทานผักเยอะๆ ใส่ผักอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ ต้องผัดแห้งๆ ผัดแห้งๆ มันจะอร่อย เดี๋ยวรอให้ผักสลบก่อนนะคะ ก่อน ว่ามันหวานเค็มหรือยัง อืม หวานแล้ว ผัดแห้งๆลูกให้เป็นขี้กระทะ ขี้กระทะเลย หอมขี้กระทะ ใช้ได้แล้ว ผักกรอบๆลูก ผักไม่ต้องนั่นมาก ให้มันแค่สลบนิดๆพอ เราจะได้ทานผักกรอบๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะจัดจาน อร่อยสิ ยายทำต้องอร่อย เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ หมูนุ่มของยาย เห็นไหมน่าทานไหมคะ น่าทานไหม นี่ดูสิดูสิเห็นไหมทำเองก็ง่ายไม่ยากลูก ผัดแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วทำเองทานเองลูกอร่อยสะอาด เราทำเองผักแล้วก็ล้างให้สะอาดล้างหลายๆครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะ กดกระดิ่งกิ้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 งรักนะคะ จุ๊บจุ๊บ bye bye